น่าจะดำๆหน่อย นะครับ เพราะฟ้ามันสว่าง ครับ ก็ แถวแถวไหนฝนตกบ้างส่งข่าวมาหน่อย <laughs> ปีนี้ บริเวณที่ผมอยู่เนี่ย บัวใหญ่แก้งสนามนางเมืองพลแวงใหญ่แวงน้อย หนองบัวลายเนี่ย ฝนไม่ค่อยตกครับ ฝนไม่ค่อยตกมีตกเมื่อวันไหนอะตกเมื่อวันศุกร์ ตอนทุ่มกว่าๆน่ะ ชั่วโมงหนึ่งอะไร ครั้งเดียว ครับ ที่ตกแบบ ได้น้ำได้เนื้อเลยนะ ชั่วโมงหนึ่งเต็มวันศุกร์ ผมก็วันเสาร์ผมก็จัดเลย <laughs> หว่านปุ๋ย นะครับ ส่วนวันนี้วันจันทร์ครับก็แดดเปรี้ยงๆเลยครับไม่มีเขาเมฆฝนนะครับ แต่เขาบอกว่าฟ้าจะแรงว่างั้นความอะไรอากาศเย็นมันไล่มาทางเหนือมั้ง มันไล่ฝนไล่อะไรมานะเขาบอกฟ้าจะแรงฟ้าจะขนองว่างั้นแต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มะรืน ก็ไม่รู้ นะครับ <coughs> ก็ ต้องทำใจนะครับสำหรับเกษตรกรชาวนาปลูกข้าวเนาะ หรือทำสวนทำไร่ก็แล้วแต่นะครับก็ต้อง ทำใจอ่ะ เพราะว่ามีปีนี้ปีหน้า แล้วก็อีกปีหนึ่งเป็น3ปีนะครับที่เราจะต้องเจอ สภาพอากาศที่มัน น้ำมันน้อย กว่านะครับ ก็ปรากฏการณ์เอลนิโญเนาะ เพราะนั้น <coughs> ก็ปีนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็วางแผนว่าปีหน้าเราจะปลูกข้าวมากหรือน้อยหรือปลูกพืชไร่พืชสวนชนิดไหนที่ มันใช้น้ำน้อยนะครับ อย่างหมู่บ้าน บ้านนอกอะเนาะ อย่างบ้านผมเนี่ยหมู่บ้านประมาณใช้อยู่จริงๆก็ประมาณ 40-50 ครอบครัว น้ำประปานะที่ให้หมู่บ้านเป็นน้ำดิบจริงๆดิบจริงๆฮะไม่มีคลอรีนไม่มีอะไรเลยนะ น้ำดิบจริงๆเลยสูบขึ้นแล้วก็จ่ายมาให้ ชาวบ้านใช้นะ ปีหน้าอาจจะกระทบนะครับ อาจจะกระทบเราอาจจะต้องแบบได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐหรือเปล่านะครับ แต่บางท่านที่ ไม่มีสระน้ำไว้ใช้เองนะครับ ส่วนของผมผมมีอยู่ สระสองสระข้างล่างนี่มัน ใช้ไม่ได้หรอกน้ำมันขุ่นข้างบนก็พอได้อยู่นะครับ ใช้คนเดียวก็ซักผ้าอาบน้ำคงไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าจะมาลดน้ำต้นไม้อะไรเนี่ย ก็ยากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องอยากให้เกษตรกร คิดนะครับเริ่มเลยนะครับ จากนี้ไปนะครับอย่าไปเสียดายนาให้ขุดเลยครับขุดคลองขุดบ่อขุดหนองไว้ เก็บกักน้ำ ไว้ทำการเกษตรนะครับ แล้วก็ลดการปลูกข้าวนะลดลง สมมติคุณมีอยู่5ไร่เนี่ย คุณปลูกข้าวสัก2ไร่เนี่ยผมว่าน่าจะพอนะ มี5ไร่ปลูกข้าวสัก2ไร่ที่เหลือ3ไร่คุณก็ นั่นแหละครับ เหมือนศาสตร์พระราชานะครับ เราต้องทำนะครับเพราะว่าอนาคตอีก5ปี10ปี20ปีข้างหน้า เราไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะเป็นยังไงนะ ประการแรกเราต้องพึ่งพาตัวเองก่อนครับเพราะว่าเรื่องน้ำนี่สำคัญถ้าเราไม่สามารถจัดการน้ำ ไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้เนี่ย <coughs> ไม่มีผลครับมีผลกระทบมากมายเลยนะครับ อย่างผมนี่ผมก็ถือว่ามีสระเยอะอยู่ ถามว่าพอไหม <laughs> ยังไม่พอครับ <laughs> นะครับ ยังไม่พอครับแต่ไม่เป็นไรก็ค่อยๆทำไปนะครับแต่สำหรับท่านไหนที่ จะทำการเกษตรเนาะ มีนา5ไร่นี่ทำปลูกข้าวสัก อย่าให้มันเกิน2ไร่เลยที่เหลือคุณสระขุดสระปลูกต้นไม้ไป ปลูกพืชผสมผสานนะครับปลูกฝรั่ง ขามเทศมะละกอมะม่วงขนุน น้อยนา ปะปนกันไป ผมว่ามันน่าจะดีนะผมว่ามันน่าจะดีนะ ลองทำดู นะครับ คลิปนี้ก็ มาคุยกันแค่นี้ ครับ